ชัยชนะเหนือพงศิริ พีเคแสนชัยมวยไทยยิมทำให้ชื่อของเสมาเพชรแฟร์เท็กซ์กลับมาถูกพูดถึงอีกครั้ง หลังจากช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมา เจ้าตัวห่างหายไปโกอินเตอร์ชกมวยไทย 3 ยก อยู่ในต่างแดนบ่อยครั้ง มวยไทยมอบเงินทอง ชื่อเสียงและชีวิตที่ดีแก่เสมาเพชร แต่ใครเล่าจะรู้ว่ากว่าเขาจะมาถึงจุดนี้ได้ เส้นทางของกำปั้นฉายาซ้ายฟ้าผ่า ต้องอดทน เพียรพยายาม และฝ่าฟันความยากลำบากมามากแค่ไหน 789Story ใน EP นี้ มวยเด็ด 789 จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับเสมาเพชรแฟร์เท็กซ์อดีตแชมป์มวยรอบปูนเสือตัวที่ 12 ผู้มีหัวใจกล้าแกร่ง ไม่แพ้ร่างกายของเขาสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ช่วยกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรามวยเด็ด 789 สามารถโพธิราชคือชื่อจริงของเสมาเพชร เกิดเมื่อวันที่ 10 กันยายน พุทธศักราช 2537 เป็นคนจังหวัดเชียงรายโดยกำเนิด ครอบครัวของเขามีฐานะยากจนมาก พ่อแม่ของเสมาเพชรต้องยึดอาชีพ หาของเก่าตามข้างทาง เอาพวกขวดน้ำพลาสติกที่ใช้แล้วนำไปขายแลกเงิน นั่นจึงทำให้เสมาเพชรในวัยเด็ก เริ่มคิดหาหนทางที่จะออกมาทำงานหารายได้ เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระพ่อและแม่ของตน ไม่ให้ต้องขัดสน อดมื้อกินมื้ออย่างที่เป็นอยู่ เสมาเพชรจึงยึดอาชีพพ่อค้าขายไข่ปิ้ง บริเวณริมหาดเชียงรายตั้งแต่อายุยังน้อย สายตาของผู้คนที่เดินผ่านไปมา คงไม่มีใครคาดฝันหรอกว่า เด็กน้อยที่ขายไข่ปิ้งในวันนั้น จะโด่งดังมีชื่อเสียงในต่างแดนเมื่อเติบโตขึ้น เพราะกีฬามวยไทย แม้เสมาเพชรจะไม่ได้รักและชอบมวยไทยตั้งแต่แรก แต่เขาก็กล้าหาญมากพอที่จะตัดสินใจขอไปอยู่ค่ายมวยสชวลิตตั้งแต่อายุ 11 ปี เพราะมวยไทยเป็นทางเลือกและโอกาสเดียวที่เสมาเพชรจะสามารถช่วยให้ครอบครัวของเขามีชีวิตที่ดีขึ้นได้ เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าตอนยังเด็กผมรู้แค่ว่ามีหนทางเดียวที่จะหาเงินได้ นั่นก็คือการขึ้นชกบนเวทีมวย ถามว่ามันคุ้มไหมที่เราเอาร่างกายมาทรมานกับความเจ็บปวด สำหรับผมอาชีพนักมวยช่วยสร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้ครอบครัว นักรบย่อมมีบาดแผล ผมเป็นนักมวยจึงต้องอดทน เสมาเพชรขึ้นสังเวียนครั้งแรกในงานวัดละแวกบ้านได้ค่าตัวเพียง 500 บาท แต่เงินก้อนนั้นกลับทำให้เขามีความสุขอย่างมาก และมีแรงบันดาลใจที่จะฟิตซ้อม ดูแลตนเอง พัฒนาฝีมือและร่างกาย แม้จะอยู่ในค่ายเล็กๆ ไม่มีหน้าเสือ ไม่มีน้ำเลี้ยงดี แต่ค่ายสชวลิต โดยลุงแอวลพบุรี หัวหน้าคณะคนบ้านๆ ก็ให้ความรักความเมตตา เลี้ยงดูเขาเหมือนลูก ปลุกปั้นจนเสมาเพชร เติบโตเป็นนักมวยดาวรุ่งที่น่าจับตามองในพื้นที่ภาคเหนือ หลังจากชกภูธรได้สัก 30-40 ไฟต์เสมาเพชรก็ได้โอกาสเข้ามาวาดลวดลายในเวทีมาตรฐานทั้งลุมพินีและราชดำเนิน เมื่อผู้ใหญ่เห็นแววจึงชักชวนให้เสมาเพชรเข้ามาร่วมการแข่งขันมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 12 โดยเสมาเพชรถูกมองว่าเป็นเพียงม้ามืดเท่านั้น ไม่ใช่ตัวเต็งประจำรายการ แต่เขาก็อาศัยความขยันตั้งใจอย่างมาก ถึงขนาดที่ซ้อมด้วยการวิ่งขึ้นลงดอยแทบทุกวัน เพื่อเสริมสร้างพละกำลัง ในรอบตัดเชือกเสมาเพชรพิชิต10 แสนสอแสนแก้วคู่ปรับเก่าที่เจ้าตัวเคยแพ้มา แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็มาเกิดขึ้น เมื่อคุณพ่อของเสมาเพชรมาเสียชีวิต ยังไม่ทันได้ดูเสมาเพชรขึ้นทำศึกนัดสำคัญในชีวิต แม้การสูญเสียผู้เป็นพ่อจะทำให้เสมาเพชรเสียใจอย่างมาก แต่เขาก็แข็งใจรวบรวมสปิริตขึ้นสังเวียน เพื่อนำแชมป์กลับไปฝากครอบครัว และอุทิศแก่คุณพ่อที่อยู่บนสวงสวรรค์ โดยในนัดชิงชนะเลิศ เสมาเพชรโชว์ฟอร์มได้สวยหรู เอาชนะมะเฟืองน้อยชอโลสุลาง ไปได้แบบขาดลอย 49-47 คะแนนผงาดคว้าแชมป์มวยรอบปูนเสือตัวที่ 12 นั่นคือจุดเปลี่ยนสำคัญของเสมาเพชร เพราะหลังจากนั้นผู้คนจะรู้จักเขามากขึ้นจากฉายาซ้ายฟ้าผ่า ที่เตะต่อยซ้ายได้อย่างรวดเร็ว หนักแรง และมีดีกรีเป็นถึงแชมป์มวยรอบปูนเสือ ต่อมาเสมาเพชรเปลี่ยนสีเสื้อมาใช้สิทธิ์เสตูสักระยะหนึ่ง ก่อนย้ายเข้าสังกัดแฟร์เท็กซ์ ซึ่งการมาอยู่ค่ายมาตรฐานอย่างแฟร์เท็กซ์ทำให้เสมาเพชรได้รับการผลักดันและสนับสนุนให้ชกต่างแดนบ่อยครั้ง อาทิเช่น จีน สโลวาเกีย ออสเตรเลีย อังกฤษ สเปน ฟิลิปปินส์ และสิงคโปร์ จนในที่สุดวันแชมเปี้ยนชิพเห็นถึงความสามารถของเสมาเพชรแฟร์เท็กซ์ จึงได้เซ็นสัญญากับนักชกจากอำเภอดอยสะเก็ดตั้งแต่ปี 2018 ซึ่งเสมาเพชรก็โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยม เอาชนะคู่ต่อสู้ทุกคนมาได้ จนมีโอกาสได้ชิงเข็มขัดแชมป์โลกกับน้องโอไก่ย่าง5ดาวยิม นักชกผู้เป็นขวัญใจของตัวเอง แม้เจ้าตัวจะพลาดท่าแพ้น็อกน้องโอ แต่การยืนซดกับนักมวยระดับตำนานของวงการมวยไทย ก็นับเป็นประสบการณ์ที่เหลือเชื่อของเสมาเพชร เพราะหากมองย้อนกลับไปถึงวัยเด็กของเสมาเพชรที่ยากลำบากต้องเก็บขวดขาย ก็คงไม่มีใครคิดว่าเขาจะมาถึงจุดนี้ได้ กลายเป็นนักมวยไทยที่โด่งดังในต่างแดน มีค่าตัวหลักครึ่งล้านต่อไฟต์ได้ อีกสิ่งที่น่าชื่นชมคือ เสมาเพชรเป็นนักชกที่มีความกตัญญูอย่างมาก โดยในไฟต์ล่าสุดที่เอาชนะน็อกพงศิริพีเคแสนชัย เดิมทีเสมาเพชรต้องพักเพื่อฟื้นร่างกาย เพราะมีอาการบาดเจ็บ กระดูกโคนนิ้วชี้ขวาแตก ในการชกกับรถเหล็กเจ้าทะเลทอง เมื่อเดือนสิงหาคมในปี 2563 แต่เนื่องจากคุณแม่เสมาเพชรป่วยเป็นโรคชรา ต้องเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยครั้ง และจำเป็นต้องใช้เงินในการรักษาพอสมควร เสมาเพชรจึงตัดสินใจขอถอดเฝือกออก และร้องขอให้ผู้ใหญ่จัดตัวเองขึ้นชก เพื่อนำเงินค่าตัวไปรักษาคุณแม่ เป็นเหตุผลที่เสมาเพชรได้คืนสังเวียนช่องเจ็ดสีในรอบ 4 ปี และเจ้าตัวก็ยังโชว์ลีลาซ้ายฟ้าผ่าที่เด็ดขาด โค่นพงศิริลงได้ ส่งผลให้ชื่อของเสมาเพชรกลับมาเป็นกระแสในวงการมวยไทยอีกครั้ง และนี่คือเรื่องราวชีวิตของเสมาเพชรแฟร์เท็กซ์ นักสู้ที่ผ่านทุกอุปสรรค ความยากลำบากมาด้วยหัวใจ และความขยันมุ่งมั่นในการฟิตซ้อม จนในที่สุดเขาสามารถใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทย พลิกชะตาชีวิตของตัวเอง จาก0ถึง100ได้ และทำให้ครอบครัวภาคภูมิใจในสิ่งที่เขาเป็น เพื่อนๆ สนใจประวัติด้านไหนของวงการมวย หรือนักมวยคนไหน คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลย และหากผิดพลาดประการใด ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วย และอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรามวยเด็ด789